ประวัติคุณแม่สวัสดิ์เย็นเหลือ คุณแม่สวัสดิ์เย็นเหลือเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ณ บ้านเลขที่ สี่สิบ หมู่ที่ สาม บ้านห้วยค้อ ตำบลโนนพยอม อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น โดยท่านเป็นบุตรคนที่ห้าของคุณพ่อสมศรีเย็นเหลือ และคุณแม่โฮงเย็นเหลือ ในบรรดาพี่น้องร่วมสายโลหิตทั้งหมด สิบ คนดังนี้ หนึ่ง เด็กชายสุวรรณเย็นเหลือ เสียชีวิตตั้งแต่วัยเยาว์ สอง สิบเอกบุญทันเย็นเหลือ เสียชีวิตแล้ว สาม สิบโทสุริธรรมเย็นเหลือ เสียชีวิตแล้ว สี่ คุณพ่อเสวกเย็นเหลือ ยังมีชีวิตอยู่ ห้า คุณแม่สวัสดิ์เย็นเหลือผู้วายชน หก คุณแม่ทองคำเย็นเหลือยังมีชีวิตอยู่ เจ็ด คุณณรงค์เย็นเหลือยังมีชีวิตอยู่ แปด คุณวชิราภรณ์เย็นเหลือยังมีชีวิตอยู่ เก้า คุณชัยประสิทธิ์เย็นเหลือยังมีชีวิตอยู่ และสิบ คุณคูณทรัพย์เย็นเหลือยังมีชีวิตอยู่ ประวัติด้านการศึกษา คุณแม่สวัสดิ์เย็นเหลือจบการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ซึ่งเป็นการศึกษาภาคบังคับในสมัยนั้น จากโรงเรียนบ้านห้วยอุ่น อำเภอชนบท ในด้านการประกอบอาชีพ หลังจากจบการศึกษาแล้วคุณแม่สวัสดิ์เย็นเหลือ ได้ประกอบอาชีพทอผ้าไหมมัดหมี่ เพื่อช่วยเหลือบิดามารดาแบ่งเบาภาระทางครอบครัวได้อย่างดียิ่ง จุนเจือพี่น้องร่วมสายเลือดด้วยความเข้มแข็งและมุ่งมั่น ถึงแม้ว่าท่านจะไม่มีครอบครัวเป็นของตนเองก็ตาม แต่ด้วยความเมตตาธรรมอันประเสริฐ คุณแม่สวัสดิ์ก็ได้อุปถัมภ์เลี้ยงดูหลานๆมาด้วยความรักและเอาใจใส่เสมือนลูก มอบความอบอุ่นความห่วงใย ยอมอดทนให้บรรดาหลานๆทุกคนได้สุขสบาย ส่งเสียเลี้ยงดูจนเติบโตมาให้ได้รับการศึกษา อบรมสั่งสอนและเป็นต้นแบบในการใช้ชีวิตที่ดี ส่งผลให้หลานทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต ได้รับราชการครู มีอาชีพที่มั่นคง และสำเร็จการศึกษาตามที่มุ่งหวัง ในด้านสังคมและชุมชน คุณแม่สวัสดิ์เย็นเหลือ เป็นผู้ที่มีจิตใจมั่นคง มีมนุษยสัมพันธ์อัธยาศัยที่ดี สร้างรอยยิ้มที่เต็มเปี่ยมด้วยความจริงใจให้กับบรรดาญาติพี่น้อง เสมือนเป็นศูนย์รวมจิตใจของน้องๆทุกคน รวมทั้งให้การช่วยเหลือคนในชุมชนมาโดยตลอด ด้วยความมีน้ำใจความเสียสละและความโอบอ้อมอารีนี้ คุณแม่จึงเป็นที่รักและเคารพของบรรดาหลานๆญาติพี่น้องและคนในหมู่บ้าน โดยปกติคุณแม่สวัสดิ์เย็นเหลือ เป็นผู้ที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง รวมทั้งมีจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใสและเป็นสุข กระทั่งในระยะหลังพบว่าคุณแม่สวัสดิ์มีโรคประจำตัวคือโรคเบาหวาน และมีโรคแทรกซ้อนอื่นๆ ได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล และปฏิบัติตามคำแนะนำของคณะแพทย์ได้อย่างดีเรื่อยมา สลับกับการมาพักฟื้นที่บ้าน พร้อมทั้งมีน้องๆได้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาดูแลดังที่ท่านได้ปรารถนาไว้ กระทั่งเมื่อวันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมา พบว่าคุณแม่สวัสดิ์มีภาวะน้ำท่วมปอดอย่างรุนแรง จึงพาเข้ารับการรักษาอย่างเร่งด่วนที่โรงพยาบาลชนบท แต่อาการไม่ดีขึ้น คณะแพทย์จึงส่งต่อให้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นโดยทันที คณะแพทย์ได้ทำการตรวจรักษาและวินิจฉัยอย่างละเอียดพบว่ามีปริมาณน้ำในหัวใจร่วมด้วย ทำให้เส้นเลือดในหัวใจตีบ ส่งผลให้อวัยวะต่างๆไม่สามารถทำงานได้เป็นปกติ ร่างกายของคุณแม่สว่างไม่สามารถตอบสนองการรักษาใดๆได้ จนในที่สุดคุณแม่สว่างเย็นเหลือ ได้สละร่างกายลงด้วยอาการสงบในเวลาประมาณ สี่นาฬิกาของวันที่ สิบหก เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจอาลัยและห่วงหาสุดดวงใจ ต่อผู้เป็นญาติพี่น้องและหลานๆที่ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ สิริอายุ หกสิบสอง ปี หก เดือน หนึ่งชีวิตของสตรีที่มีค่า หนึ่งแก้วตาของพี่น้องสุดสร้างสรรค์ หนึ่งคุณป้าของหลานๆสร้างชีวัน หนึ่งเดียวนั้นยากได้เห็นเป็นบุญญา เปรียบมารดาของหลานๆสุดเคารพ ก่อนจะจบชีวิตนี้ที่มีค่า ได้สร้างสรรค์จิตงามตามเวลา จวบจนถึงวันโรยราค่าอนันต์ แม่สว่างสร้างรอยยิ้มเมื่อได้พบ ควรเคารพสักการะเป็นมิ่งขวัญ หกสิบสอง ปีท่านล่วงลับดับชีวัน เมตตานั้นสุดที่จะพรรณนา บ้านห้วยค้อชนบทถิ่นกำเนิด สุดประเสริฐเย็นเหลือตระกูลใหญ่ พ่อสมศรีคุณแม่โฮมพาสอนใจ พี่น้องได้ร่วมสิบคนสามัคคี แม่สวัสดิ์มีน้ำใจใครก็รู้ เลือกนักสู้เป็นแบบอย่างสัมผัสได้ เลี้ยงหลานหลานจนสำเร็จงดงามไป เป็นสีให้เย็นเหลือเจริญมา สิบหกสิงหาป้าลาแล้วแก้วตาเอ๋ย คำสอนป้าเคยเอ่ยจำไว้หนา เป็นคนดีเรื่อยไปไม่โรยรา ย่อมชื่อว่าได้บูชาอย่างแท้จริง ดวงวิญญาณคิดอะไรให้สมคิด ไปสถิตแดนสวรรค์อันผ่องใส อย่าได้ห่วงคนข้างหลังอย่างตั้งใจ จะสืบสานดีเรื่อยไปตราบนิรันดร์ ขอบุญกุศลตลอดจนคุณงามความดีทั้งหลาย ที่คุณแม่สวัสดิ์เย็นเหลือได้สร้างไว้ จงเป็นพลังปัจจัยและเป็นแสงสว่าง ช่วยนำพาดวงวิญญาณไปสู่สุคติสุขสงบสถิตบนสวงสวรรค์ณสัมปรายภพด้วยเถิด ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ชีวิตและร่างกายของคนเรานั้นอยู่ภายใต้หลักความจริงข้อหนึ่งคืออนิจจัง นั่นหมายถึงความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ร่างกายเป็นเหมือนสิ่งที่ประยุกต์เข้ามาเพื่อประกอบคุณงามความดีเอาไว้ในโลกใบนี้ บัดนี้คุณแม่สวัสดิ์เย็นเหลือได้ย้อนกลับไปถิ่นสถานที่เคยสร้างคุณงามความดีเอาไว้แล้ว ทั้งในชาตินี้และอดีตชาติ นั่นคือสวงสวรรค์ในสุคติสถานที่พึงปรารถนา ญาติพี่น้องหลานหลานมิตรสหายรวมถึงท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาร่วมส่งดวงวิญญาณในวันนี้ จะได้ถือโอกาสนี้ในการขอขมาอโหสิกรรม สิ่งหนึ่งสิ่งใดกรรมหนึ่งกรรมใดที่เคยผิดพลาดล่วงเกิน ต่อคุณแม่สวัสดิ์เย็นเหลือ ขอให้กรรมนั้นจงเป็นอโหสิกรรมทั้งสิ้น และในโอกาสเดียวกันนี้กระผมขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่าน ได้ยืนหรือนั่งสงบนิ่งตามที่ท่านสะดวกเพื่อเป็นการไว้อาลัย และเป็นการขอขมาอโหสิกรรมต่อดวงวิญญาณของผู้วายชน เป็นเวลาครู่หนึ่งขอเรียนเชิญครับ